สวัสดีพี่น้อง แลงนี่ก็พบกับเอเล่คนสกลนครคือเก่า มื้อนี้ก็มาเฮ็ดอิหยังก็เธอ
หมึกนึ่งมะนาว
หมึกนึ่งมะนาว
ใช่แล้ว
โอ้ย แซ่บๆ นำกัน เดี๋ยวผมสิเฮ็ดวิดีโอต่อไปให้พี่น้องเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด แบบจั่งใด นี่ พี่น้อง หลังจากนั้น นี่ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จัดเรียงเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็สิเอาปลาหมึกไปนึ่ง นี่ๆๆ ปลาหมึกก็ได้ นี่ อันนี้อิหยังเกาะ
น้ำราดมัน
น้ำราดมะนาว บ่แม่น น้ำราดปลาหมึก เออ โอ้ย เว้าสามสี่รอบแล้วยังบ่ถืกอยู่ มันขาดรสชาติใดบัดนี้เธอ
ให้ใส่หวานอีกนิดนึง
ใส่หวานอีกนิดนึง มันสิออกเป็นจั่งใด ส้มๆ หวานๆ
มันจะเปรี้ยวนำ
นี่เชฟ เชฟเฮา เหงื่อไหลไคลย้อยละ เชฟเมื่อยแล้ว เฮาต้องเอาราดเลยบ่
ใช่
ราดตอนนี้นะ เอ้า แม่นบ่ บ่แม่นสุกก่อนบ่จั่งไปราด
บ่เนาะ
อ้าว บ่รู้เด้นี่ ใส่ละเตรียมนั่นเตรียมนี่ไว้ เอา บ่รู้เนาะ คนบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ
ไหน
จัก เอาเบิ่งสูตรละ นี่สูตรใหม่ล่าสุด บ่เคยเห็นคือกัน ตอนนี้ก็ซอยอิหยังก็ผักอิหยังก็ว่าลืมชื่อมันละ
ผักขึ้นฉ่าย
ซอยผักขึ้นฉ่ายใส่ เพื่อแบบว่าเป็นการตัดรสน้ำจิ้มจักหน่อยหนึ่ง เฮ้ย เห็นละสมแข้วนำเด้ น้ำลายไหลเลยพี่น้องนี่ นี่ไหม ราดได้บ่ นี่ นี่ อุ้ย เป็นตาแซ่บบักอย่างคักบัดนี้ ราดแล้วก็ไปนึ่ง
ใส่
หาก็เคยเห็นนี่แหละพี่น้อง ราดแล้วไปนึ่ง
ปลาหมึกมันจะออกทีนี้
โอ้ ข้างใต้เป็นหยัง ผักบ่
ผักกะหล่ำ
ใส่ เตรียมหม้อเตรียมหยังแล้วไปล่ะ
เตรียมหม้อนึ่ง
นั่นก็เตรียมหม้อนอกหม้อนึ่งก่อนพี่น้อง นี่หม้อนึ่งเฮาก็มาแล้ว อันบักใหญ่เลยพุ้น ตอนนี้ก็สิเอาไปใส่นอกไปใส่น้ำเพื่อมานึ่ง เพราะว่าก็บ่เคยเห็น ปกติผมเข้าใจว่าเขาเจ้าอ่อนนึ่งแล้วแล้วจั่งราด แต่ว่านี่ราดจั่งเอาไปนึ่ง มาเบิ่งว่ามันสิออกเป็นจั่งใด โอ้ มันได้ทั้งสองอย่าง
แม่น
โอ้
อันนี้มันสิเข้าเนื้อเข้าหนังกว่าเด้
โอ้ แต่ว่าเขาเจ้าว่าอันนี้มันสิเข้าเนื้อเข้าหนังกว่า ก็ต้องมาลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด ได้เปิดแก๊สแล้วบาดนี้พี่น้อง ก็สิเอาไปใส่แล้วบาดนี้
นึ่งเลยค่ะ มันจะหลมหม้อบ่เนี่ย
หลมบ่ ฮะ
มันสิพอดีหม้อเลยอะ
อู้ มันพอดีเลยตัวนี้ ได้บ่ เออ ซ้ำนี่ล่ะ
ก็ได้คือกัน
นี่พี่น้อง บาดนี้ก็ถามมาติดตามตอนต่อไปเลย ตอนมันสุกพุ้นละ ว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใด สิแซ่บหรือสิจั่งใด ก็ถ้าเบิ่งต่อไปครับผม มาเบิ่งแลกันว่าสิเป็นจั่งใด โอ้โห สีสันสวยงาม เป็นตาแซ่บแท้ กลิ่นโซยมาเลย หอม หอมแบบส้มๆ บักนาวน่ะพี่น้อง นี่ เฮ้ย สุดยอด นี่ หลังจากนั้นก็สิเอาไปกรอกไปกิน
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
กับแกล้ม
เมนูแกล้มกับ กับแกล้มว่าซั่น โอ้ย
แกล้มเหล้า
เมนูกินข้าวคักๆ นี่ล่ะ